จิตและยึดถือรับใช้ชาติไทยคือปลายทางเราที่เราเรียนวัสดีทุกท่านครับทุกท่านครับเรารู้สึกยังไงต่อแผ่นดินนี้ถามตัวเองสิครับว่าเราใช้ชีวิตอยู่บนอะไรบางคนอาจจะบอกว่าอยู่บนพื้นดินพื้นหินพื้นไม้พื้นปูนสนามคอกีสนามหญ้า เรากําลังใช้ชีวิตอยู่บนซากเข้าซากกระดูกซากความเสียสละของบรรพชนในอดีตที่ยอมสละเลือดเนื้อ,ลอและชีวิตทับผมจะเป็นพืนดินให้เราได้มีชีวิตอยู่อย่างทุกวันนี้ท่านรู้สึกยังไงต่อแผ่นดินนี้ครับอยากเสียสละใช่ไหมครับสิ่งที่ปิดกั้นความเสียสละของท่านคืออะไรครับความเห็นแก่ตัวใช่ไหมครับวันนี้เราทั้งหมดจะก้าวข้ามความเห็นแก่ตัวกัน ลองมาดูนะครับว่าวันนี้บรรพชนฝากความรู้สึกอะไรไว้ให้กับทุกท่านครับอันอังคารสังขารของกูนี้บัดนี้ผ่าน400ปีหาไม่ไหมถึงตัวกูกายกูจะจากไปวิญญาณใสย,ยังอยู่คู่แผ่นดิน ก็แผ่นดินผืนนี้หรือไม่ใช่ที่กูสู้กู้ไว้ให้ลูกหลานปัทีิเหลนหลนอนดูสุกมานอนจึงปราดรานยานยิงอยู่คู่พุกมือปูสู้กู้แผ่นดินไว้ให้อิสระนำคนไทยสู้ชัยชนะมิรู้สิน้นพณิธานรักไว้ซึ่งแผ่นดินมิลานเลือนลืมสิน้นแม้สิ้นอานแผ่นดินผืนนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ มันผู้ใดคิดมุ่งหลายต้องตายสิ้นเหตุกพวกกูผู้กอบปู้กู้พันดินยังดูแลตราสิ้นชั่วกาลนานกุงสีเคยทุกทีดด้สีเลือดแผ่นดินเคยลุกเดือดเลือดโลมไหลแต่ไทยต้องคงนามความเป็นไทยแม้ไม่มีใครวิญญาณปูจะสู้เองขอลูกหลานไทยอย่าเหลิงไหลาย,ย่ามไหลสึก จงสํานึกคุณกริย์บาตาศาสนากูองค์ดำกำดาบปราบชิวาจึงรักษาสื่บวนแน่นดินไทยตลอดชนชีพกูต้องสู้ลบมึงแส,งสนสทหารกูสู้ถวายและเลืเลอดหลังลิงจนสิ้นกายให้มึงได้อยู่เย็นเช่นทุกวันกูเอาชีพแลกไทย กูหวงหวงชาติกู่อยู่บนสวรรค์มึงคิดอ่านไครอูกูรู้ทันคิดสร้างสรรค์หรือคิดการผ่านแผ่นดินทำรักพัดีพรีตร่อชาติมึงจะคลาดแค้วไทยได้ไสิ้ามึงชั่วเลวร้อยขายชาติกินมึงจะสิ้นชีพหวยริดดากู we